ที
ครับ
นี่เลย
อะไรอ่ะ
พระผงประหลัดสุธีสร้างสามร้อยองค์
เฮ้ย
พี่
ราคาเท่าไหร่
พี่ฟังนะตัวเลขที่ผมจะบอกต่อไปนี้ได้เสียแน่นอน พร้อมทองสวยๆเอาสามหมื่น
ตั้งใจฟังตั้งนานโอ้โห reaction นี่โอ้โหมาไกลมาก
เชื่อน้อง เชื่อน้องสักครั้ง พี่
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นบาท
วันนั้นยังเห็นคนขายห้าหกพันอยู่เลย
โหพี่อันนั้นไม่สวยนี่นะไม่แตกไม่ลานไม่ร้าวไม่มีหักไม่มีซ่อม
เอาอย่างนี้นะเบิร์ดซื้อว่าความหายากนะซื้อแล้วของ rare นะสองหมื่นได้ไหม
พี่ห่างเยอะ ขยับสักหน่อย
โหมันโดนแล้วดึงอะไรเยอะแยะเนี่ย
มาไกลพี่โอ้โหออกบ้านตั้งแต่เช้า นิดนึงให้น้องเถอะ
สองหมื่นหนึ่งพันได้กับไม่ได้
สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะแบ่งไปผมจะกลับบ้านละ
เออ เดี๋ยวโอนให้
โอเคครับ
ถ้าไม่สวยไม่ซื้อนะราคาเนี้ย